สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้สองพ่อลูกกินสเต็ก ตอนแรกบอกไม่หิว ตอนนี้เริ่มหิว
เริ่มหิว
ก็เลยลงไปจัดการซื้อสเต็กมา โอเค กินเลยพี่เจ มาเด้อพี่น้อง เล่าวกินสเต็ก <laughs> เล่าวกับลูกเล่าว ของเจนคือปลาใช่ไหม
ใช่
fish and chips
ปลาอร่อย
ของปลาเอาหมูนี่แหละ เป็นไง อร่อยไหม
อร่อยครับ
ไม่ใส่ซอสเหรอ
เดี๋ยวเจจิ้มเอา
มีการบ้านไหมเนี่ย
ไม่มีครับ
จริงเปล่า
จริง โดนครูอุ้มโทรตามจนกลัวไปแล้วระแวงไปแล้ว
เหรอ
ใช่
ถ้าไม่ส่งการบ้านให้ครูโทรตามเลยใช่ไหม
ใช่
แค่นี้อิ่มเนาะ พอแล้วอ้วน
ผัดมาม่ายังอยู่ในท้องอยู่เลย
<laughs> มาถึงเสร็จผัดมาม่าก่อนเลยเหรอ
ใช่
เอาแล้วน้ำแข็งปลา
นี่
เปิดแล้วเทใส่ให้ป้าเลยนะ เดี๋ยวน้ำแข็งมันละลาย
ได้
อร่อยไหม
อร่อยมาก
เสียงกรอบมากเลย
ใช่
ของเจไม่มีผักเหรอ
มีครับอยู่ในนี่
อ๋อ ป้าก็ว่าอยู่ รสชาติเป็นไง บอกท่านผู้ชมด้วย
อร่อยมากซอสอะหวาน
เหรอ
ใช่
กินปลาไม่อ้วนเนาะ
ไม่อ้วน จะได้พัฒนาสมอง
เออ กินหมูไม่ได้หมูห้ามกินหมูหมูกินปลาได้
หมูพัฒนาพุง
หมูพัฒนาเลยนะ
อันนี้ช่วยสมอง
แล้ว เป้าหมายจะลดพุงภายในอีก
อุ้ย
ภายในกี่เดือน
ไม่น่าได้เป็นหลักเดือนนะน่าจะเป็นปี
ตอนนี้หนักเท่าไหร่ละ
ไปชั่งก่อน ชั่งก่อนกินเดี๋ยวมันจะเยอะ
ไปชั่งกลับมาละน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
64ครับ
64สูง
สูง165 66
สูง165 166โอเคถือว่าบวกลบคูณหารละ มาตรฐาน
อ้วน
<laughs> ไม่ใช่มาตรฐานใช่ไหม
เขาเรียกอวบนิดหน่อย
อวบนิดหน่อย พรุ่งนี้ออกกันกี่โมงไม่รู้พ่อนายบอกปะ
พ่อนายบอกว่าออกเช้าเช้า
เช้าเช้าเลยเหรอป้ายังไม่ซักผ้าล่ะ
น่าจะสัก8 โมง 9 โมง
เออ8 โมง 9 โมงบอกพ่อนายจะออกเช้าเยอะ
ตื่นไม่ไหว
ใช่ ป้าต้องกลับมาก่อนเพราะวันจันทร์ป้าต้อง
ทำงาน
ทำงานใช่
เจได้หยุดวันจันทร์วันอังคารด้วย วันอังคารโรงเรียนหยุดแต่ว่าวันจันทร์เจลา
วันจันทร์โรงเรียนไม่หยุดใช่ไหม
ใช่วันจันทร์ไปหยุด เอ้ยวันโรงเรียนหยุดวันอังคาร
อืมของป้าก็หยุดวันอังคาร
แต่แม่จ่อมไม่ได้หยุดเจก็เลยต้องกลับวันจันทร์
แล้ว เดี๋ยว วันจันทร์ไม่จอมทำงานปะ
ไม่ทำแค่วันอังคาร ก็เลยต้องกลับวันจันทร์
อ๋อ แสดงว่าพ่อนายก็อยู่จนถึงวันอังคารแน่เลยใช่ป่ะ
น่าจะใช่เพราะว่า บ้านนู้นเขาน่าจะลากันเยอะ
อืมอืม วันนี้เรียนวิชาอะไรบ้างอะพี่เจ
คาบแรกไม่ได้เรียนเพราะว่ามีซ้อมรำครับรำงานวันพ่อ แล้วก็ คาบสองภาษาไทยคาบสามวิทย์ คาบสี่สังคมคาบห้านาฏศิลป์
อืม
คาบหกภาษาจีน คาบเจ็ดคณิตแล้วก็คาบแปดสุขศึกษา
แล้วซ้อมรำเจได้รำด้วยไหม
ซ้อมเจได้รำแต่ว่าวันจริงเจไม่ได้รำ
อ่ะทำไมอ่ะ
วันจริงเจลา วันจันทร์
อ๋อจันทร์ที่จะถึงนี้อะเหรอ
ใช่ แล้วเจก็ต้องไปซ้อมรำเพราะว่ามันมีคะแนนรำ
อ๋อ รำเป็นจินตลีลาหรือเป็นดนตรีไทย
ไม่รู้เขาเรียกอะไร แต่เจรำได้แบบเจจำได้ทุกท่า
เนาะ
เพราะว่าเพลงมันสั้น
อืมกี่นาทีถึงนาทีไหม
ประมาณ2 นาทีได้
อืม ทำไงผู้ติดตามปลาจะได้เยอะๆสักทีเนี่ย
น่าจะต้องทำคลิปสนุกสนุก
เนาะให้ไปจอมเต้นเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเขาใหญ่ให้ไปจอมเต้นดีกว่าอืม
นี่แหละ ได้ คนดูจะได้เยอะ
ใช่ ให้แม่จอมกิน ให้แม่จอมดื่มแล้วก็ค่อยเต้น
ๆโอ้ยมีแมลงเกาะแป๊บ
อะไรอะไรลูก
ไม่รู้ครับตัวเขียว
ผีเสื้อกลางคืนหรือเปล่า อืมมันน่าจะมาตามไฟนี่แหละหน้าหนาวอะแมลงมันจะเยอะยิ่งถ้าต่างจังหวัดนะโอ้
ๆมีช่วงหนึ่งแมงก้นกระดกเต็มหลอดไฟเลย
อืม
ไม่
ถ้ามันเจอส่วนว่ามันเกาะตัวเราอ่ะก้นกระดกอ่ะเจต้องเป่า
อย่าไป เดี๋ยวมันแตกใส่แล้วต่อย
ถ้า ใช่ถ้าเราเอามือลูบปุ๊บแล้วมันจะแบบ
ฉี่ใส่
ฉี่ใส่แล้วป้าเคยโดน
ตรงนี้เจจำได้
ใช่เออตรงคอเห็นไหมตรงคอแล้วก็วันต่อมาตรงขาป้าเลยนะเต็มเป็นรอยแบบเหมือนน้ำเหมือนไฟไหม้อ่ะเหมือนน้ำร้อนลวกอ่ะ คือถ้าเจอก็เป่าใช้วิธีเป่ามันถ้าเราเอามือลูบปุ๊บมันฉี่ใส่เลย หลังๆนี่รู้วิธีแล้วแล้วพวกแมลงต่างๆมันจะมาช่วงหน้านี้แหละมันจะมาช่วงหน้าหนาวนี่แหละ พวกแมลงแมงไม้มันจะออกมาเยอะ
สเต็กหมดแล้วเหลือเฟรนช์ฟราย
ถุงของป้าไงเฟรนช์ฟรายถ้าไม่อิ่ม
ครับ
แต่ก็พอจะอิ่มได้แล้วแหละ
อิ่ม
เดี๋ยวมันอ้วน
หมดละ เจไปเอาซอสชีสก่อน ใช้น่าจะได้นิดเดียวเพราะว่าเหลืออยู่
แล้วของป้ามันเป็นซอสอะไร
ของป้า
สเต็กลุงหนวดแซ่บๆน้ำกันเด้อพี่น้อง แซ่บๆลูกชายกินเบิดไปแล้วชุดหนึ่ง จานหนึ่ง บ่อ้วนให้มันหูไป มาเด้อพี่น้องกินสเต็กน้ำกัน ลูกชายกินอิ่มแล้ว ถ้ามายองเนสมันหวานใช่ไหมพี่เจ
ใช่ครับ
อร่อยอยู่นะสเต็กนี้
ใช่ เจก็ทำเป็นแบบนี้
โมหรือเปล่า
ของจริง
แล้ววันไหนจะทำให้ป้ากิน
อืม
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ไปเขาใหญ่นะ
เออ เดี๋ยวทำ
ป้าจะทำไอ้นี่เจทำสเต็กป้าจะทำ อะไรนะไก่อบฟาง
โอ้โห
ไก่อบปิ๊บเหมือนที่เราไปปีนั้นนะจำได้ปะ
จำได้ เจจะขึ้นไปนอนเต็นท์กับพ่อนาย แม่จอมลากมานอนข้างล่างก่อน
เรานอนเต็นท์ดีกว่าให้แม่จอมนอนในบ้าน
ได้ เจอยากนอนมาก
นอนในเต็นท์เดี๋ยวเอาผ้าห่มอุ่นไป
ได้
ไปเที่ยวแบบนั้นมันต้องนอนเต็นท์
จริง
ใช่ป่ะ
ไปแบบประจนภัย
อืม
ถ้าไปนอนบ้านเราอยู่บ้านเราเรายังนอนก็ได้ เนี่ยสูงสูงเหมือนกันด้วย
ใช่ ถ้าจะนอนบ้านนอนเตียง
นอนนี่ก็ดี
ไม่ต้องไปเที่ยว
จริง
อยู่บ้านเราดีกว่า
ใช่
ยิ่งอากาศหนาวนอนในเต็นท์มันจะอุ่นนะพี่เจ
อืม มันจะแบบ อากาศธรรมชาติไม่ต้องเปิดแอร์ด้วย
ใช่ จะอุ่นเลยล่ะ
เหมือนตอนเจไปไอ้นี่ ไป ไปบ้านย่า โอ้โหอันนั้นเดินไม่ได้
หนาวมากใช่ไหม
ใช่ แล้วหนาวแบบนั้นน่ากลัวนะตะคริวกินนะ
เออ
อากาศหนาวๆอ่ะ
ตอนนี้เราไปบุรีรัมย์ใช่ไหม
ใช่
ไม่ช่วงต้นปีเนี่ยเดือนมีนา
อืม
แต่ตอนนี้หนาวกว่านั้นอีกนะ
เพราะว่าช่วงอันนี้มันต้นต้นหน้าหนาว
มันหน้าหนาว ใช่มันเริ่มหน้าหนาวแล้ว
อันนั้นมันจะหมดแล้วไง
ใช่ ชุดของพี่เจนเป็นผักสดหรือผักเหมือนปลา
เหมือนปลาครับ
เนาะ
ใช่
ปลาเอามากินผักอร่อย
อืม
เราอ่ะมีพุงเราอ่ะไม่กินผัก
<laughs>
เรากินแต่เนื้อปลาอย่างเดียวเลย
ใช่จะได้พัฒนาสมอง
อืม ไม่ใช่ข้ออ้างใช่ไหม
ไม่ใช่ จะได้ฉลาดฉลาด
กี่นาทีละ
สามแล้ว
3แล้วใช่ไหม
ใช่
กินยั่วท่านผู้ชมกัน พ่อนายจะพาเราแวะไหนบ้างไม่รู้
ระหว่างทางน่าจะได้แวะเยอะอยู่ร้านอาหารอะไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไนกี้ไป
อืม ใส่ได้เพราะไม่มีฝนละ
ใช่ไม่แฉะ พี่ณไปด้วย
ใครนะ
พี่ณ
หน้าไหน
ณน้อย
หน้าไหนไหน
คนที่ตอนนี้อายุประมาณ15-16มั้ง ที่ผอมๆอ่ะ
ญาติพี่นายเอ้ยญาติ
เหมือนเป็นลูกของพี่สาวพ่อนายอ่ะ
อืม
ตอนนี้เขาอยู่บ้านพ่อนายพรุ่งนี้ไปด้วย
รอ
ใช่
รถพ่อนายมีกี่คนเนี่ย
โอ้น่าจะหลายคนอยู่ แต่น่าจะต้องไปบ้านเขาก่อน
บ้านใครบ้านพี่นายเหรอ
บ้านพ่อนาย
อืม เขาคงรวมตัวกันที่นั่นไง
ใช่ไปกินข้าวกันก่อน
ใช่
5 นาทีแล้ว
โอเคกดหยุดก่อนก็ได้
โอเคครับ
โอเค ตอนนี้สองพ่อลูกก็กินข้าวเรียบร้อย กินสเต็กนะครับ เรียบร้อยละ คลิปนี้ก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องวิทยาพาม่วนชวนแซบ Official ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ